อ่ะนะคะวันนี้มาทบทวนนะคะเรื่องที่ 6 การแก้ปัญหาโดยใช้การดำเนินการของเซตนะคะ อ่ะในการแก้ปัญหานะคะโดยใช้การดำเนินการของเซตนะคะจะเป็นการแก้ปัญหานะคะในการหาจำนวนสมาชิกของเซตนะคะจำกัดใดๆนะคะต้องเป็นเซตจำกัดนะคะซึ่งอาจจะเขียนแผนภาพเวนนะคะประกอบในการแก้ปัญหาหรือใช้หลักเกณฑ์การดำเนินการของเซตนะคะในการหาจำนวนสมาชิกของเซตนะคะดังนี้นะจำนวนสมาชิกของเซตจำกัดนะคะใดๆจะเขียนแทนด้วย NA นะคะ พิจารณาตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะเซต A มีสมาชิกเป็น A B C นะคะ3ตัว B มีสมาชิกเป็น B C D E และ F นะคะ อ่ะ NA A นะคะมีสมาชิกเป็นเซตของ A B C NA ก็คือมีสมาชิกคือ3ตัว B มีสมาชิกเป็น B C D E F NB ก็คือมี5ตัวนั่นเองนะคะ A union B เมื่อกี้นะคะ union จากตัวอย่างเมื่อกี้เนาะ อ่ะ union ก็คือเอามารวมกันนะคะตัวที่ซ้ำเขียนแค่ครั้งเดียว A B C ซ้ำเห็นไหมคะ B C ซ้ำเขียนแค่ครั้งเดียวก็จะกลายเป็น A B C D E F มีสมาชิกทั้งหมด6ตัว A intersect B ตัวที่ซ้ำมี2ตัวก็คือ B กับ C นะคะถ้า A และ B เป็นเซตจำกัดนะคะจำนวนสมาชิกของ A union B หาได้จาก N A union B เท่ากับ NA บวก NB ลบ NA intersect B อันนี้คือสูตรนะคะนักเรียนต้องจำนะ จากตัวอย่างข้างต้นนะคะ NA union B นะคะเท่ากับ6เราจะได้เป็นสูตรว่า NA union B เท่ากับ NA บวก NB ลบ NA intersect B นะคะเมื่อกี้ A union B เรายังไม่รู้ถูกไหมจากโจทย์เราจะรู้ NA เรารู้ NB และเราก็รู้ NA intersect B ก็เอามาลบกันก็ดังนั้น NA union B เท่ากับ6นะคะในกรณีที่ A และ B ไม่มีสมาชิกร่วมกันเลยดังนั้น NA intersect B ก็เท่ากับ0นะคะ สูตรนี้นะคะนักเรียนต้องจำนะ กรณีเซตจำกัดนะคะ3เซตเซต A เซต B เซต C นะคะเซต A มีสมาชิกเป็น A B C D E แล้วก็ F ค่ะ B มีสมาชิกเป็น C E G I J K ค่ะและ C มีสมาชิกเป็น D F E I K H แล้วก็ L นะคะ อ่ะ A มีสมาชิกเป็นทั้งหมด1 1 2 3 4 5 6ดังนั้น NA เท่ากับ6และ B มีสมาชิกทั้งหมด1 2 3 4 5 6 NB คือ6และ C มีสมาชิกทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 NC คือ7นะคะอ่ะ NA union B union C ก็คือเอาทุกตัวนะคะ เขียนทุกตัว ในวง A วง B และวง C ตัวที่ซ้ำเขียนแค่ครั้งเดียว ก็คือจะได้เป็น A B C D E F G H I J K L ดังนั้น N ของ A union B union C เท่ากับ 12 A intersect B ก็คือเอาตัวที่ซ้ำนะคะ ตัวที่ซ้ำของ A กับ B มี 2 ตัวคือ C กับ E นะคะ ดังนั้น NA intersect B เท่ากับ 2 ต่อมา A intersect C คือตัวที่ซ้ำของเซต A กับเซต C นะคะ มี 3 ตัวดังนั้น NA intersect C เท่ากับ 3 ต่อมา B intersect C นะคะ ก็คือตัวที่ซ้ำของเซต B กับเซต C มี 3 ตัวก็คือ NA intersect B เท่ากับ 3 ต่อมา intersect ทั้งเซต A ทั้งเซต B และเซต C มี 1 ตัวคือตัว E นะคะ ดังนั้น NA intersect B intersect C เท่ากับ 1 นะคะ ถ้า A B และ C เป็นเซตจำกัดจำนวนสมาชิกของ A union B union C หาได้จากสูตรนี้ค่ะ NA union B union C เท่ากับ NA บวก NB บวก NC ลบ NA intersect B ลบ NA intersect C และลบ B intersect C นะคะ บวกด้วย NA intersect B intersect C อ่ะจากตัวอย่างห้องโต๊ะข้างต้นนะคะ N ของ A union B union C เท่ากับ 12 ตัว จะได้ เท่ากับ NA บวก NB บวก NC อันนี้คือสูตรนะคะ ลบ NA intersect B ลบ NA intersect C ลบ NB intersect C บวกด้วย N ของ A intersect B และ intersect C นะคะ NA เท่ากับ 6 NB เท่ากับ 6 NC เท่ากับ 7 จากตัวอย่างนะ A intersect B คือ 2 NA intersect C คือ 3 และ NB intersect C คือ 3 และบวกด้วย N ของ A intersect B intersect C มี 1 ตัวก็คือบวก1นะดังนั้นจะเท่ากับ 12 ต่อมานะคะตัวอย่าง จากการสอบถามความชอบรับประทานไอศครีมของนักเรียนจำนวน 180 คน พบว่ามี 86 คนชอบรสช็อกโกแลตนะคะ ให้เป็น A แล้วนะ A คือรสช็อกโกแลตโอ้โห B 87 คนชอบรสวานิลานะคะมีให้เป็น B วานิลา A ช็อกโกแลต B วานิลา และ 70 คนชอบรสสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เป็น C นะคะรส ครูใช้เมาส์เขียนนะคะนักเรียน อุบาทนิดนึง ฮะต่อมาหมดแล้วมี 3รสแค่ช็อกโกแลตวานิลาสตรอเบอรี่ต่อมามี 31 คนชอบช็อกโกแลตและวานิลาช็อกโกแลตและวานิลาก็คือ A intersect กับ B มี 27 คนชอบวานิลาและสตรอเบอรี่นะคะ วานิลาก็คือ B สตรอเบอรี่ก็คือ C มี 22 คนชอบช็อกโกแลตและสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตคือ A สตรอเบอรี่คือ C ก็คือ A intersect C นั่นเองนะคะ และมี 5 คนไม่ชอบทั้ง 3 รส ไม่ชอบทั้ง 3 รสก็คือ A union B union C ถ้า A union B union C มันคือชอบถูกไหมคะ ชอบทั้ง 3 รส แต่เขาบอกว่าไม่ชอบก็คือใส่ A union B union C แล้วก็พามเข้าไป มีนักเรียนชอบทั้ง 3 รสกี่คนนะคะจำนวนเต็มคือ 180 นะคะ ดังนั้นเอกภพสัมพัทธ์ในข้อนี้คือ 180 อ่ะ มาดู ให้ U คือเซตของจำนวนนักเรียน 180 คน A คือเซตของนักเรียนที่ชอบช็อกโกแลต ดังนั้น NA เท่ากับ 86 B คือเซตของนักเรียนที่ชอบรสวานิลา ดังนั้น NB เท่ากับ 87 C คือเซตของนักเรียนที่ชอบรสสตรอเบอรี่ ดังนั้น NC เท่ากับ 70 NA intersect B เท่ากับ 31 NB intersect C เท่ากับ 27 และ NA intersect C เท่ากับ 22 นะคะ ดังนั้น N ของ A union B union C นะคะเขาบอกว่าไม่ชอบทั้ง 3 รสก็คือใส่เครื่องหมายพามไว้แบบนี้คือ 5 คน โจทย์ถามว่า ชอบทั้ง 3 รสกี่คนนะคะ ก็จะกลายเป็น NA union B union C จาก 180 ไม่ชอบแล้วไป 5 คน เพราะฉะนั้น N ของ A union B union C คือ 175 อ่ะ โจทย์ถามว่านักเรียนที่ชอบทั้ง 3 รสคือ ชอบทั้ง 3 รสก็คือ NA intersect B และ intersect C ซึ่งหาได้จาก NA union B union C เท่ากับ NA บวก NB บวก NC นะคะ มีกี่ตัวเอามาบวกกัน แล้วก็ลบด้วย intersect A intersect B A B intersect C และ A intersect C แล้วก็บวกด้วย intersect ทั้ง 3 อันนะคะ ทั้ง 3 ก้อนก็คือ NA intersect B intersect C จะได้เมื่อกี้เราหาได้แล้วนะคะ เท่ากับ 175 NA คือ 86 NB คือ 87 NC คือ 70 และ NA intersect B คือลบ 31 B intersect C คือ 27 A intersect C คือ 22 และ NA intersect B intersect C นะคะ อันนี้คือโจทย์ถามนะคะ เรายังไม่รู้ก็ใส่เหมือนเดิม นะเสร็จแล้วนะคะ จะเหลือตัวนี้เท่ากับ 175 อันนี้บวกลบกันเท่ากับ 163 นะคะ จะได้เท่ากับ NB intersect C เหลือ 175 ลบ 163 เหลือ 12 ค่ะ เขียนเป็นแผนภาพนะคะ ก็จะได้ดังนี้นะคะ ที่อยู่ทั้ง 3 ชอบทั้ง 3 รสก็ต้องอยู่ตรงกลางวงคือ 12 วิธี ตรวจทานว่านักเรียนทำถูกไหมนักเรียนต้องบวกในวงกลมค่ะว่ามันได้180ไหมนะคะบวกทีละตัว A เนี่ยบวกกันได้เท่ากับโจทย์ไหม B บวกกันได้เท่ากับโจทย์ไหม C บวกกันได้เท่ากับโจทย์ไหมและบวกทุกตัวนะคะรวม5อันนี้ไปด้วยต้องได้เท่ากับ180นะคะดังนั้นนักเรียนที่ชอบไอศครีมทั้ง3รสมี12คน นะคะสมบัติอื่นๆที่นักเรียนควรรู้เกี่ยวกับเซตดังนี้นะคะอันนี้ทบทวน ถ้า A B และ C เป็นเซตใดๆนะคะ เซตว่างนะคะไอสัญลักษณ์แบบนี้วงกลมแล้วขีดแบบนี้คือเซตว่างและตัว U นะคะเป็นเอกภพสัมพัทธ์ ข้อ 1 A ลบ A เท่ากับเซตว่างนะคะเอา A ไม่เอา A เอา A ด้วยแล้วก็ไม่เอา A ด้วยเพราะฉะนั้นมันคือเซตว่างต่อมาข้อ 2 A ลบ A prime เอาเซต A แต่ไม่เอา A prime นักเรียนคิดแผนภาพตามนะคะเอาเซต A แต่ไม่เอา A prime ดังนั้นเท่ากับเซต A ต่อมาเอา A prime แต่ไม่เอา A เอา A prime แต่ไม่เอา A นักเรียนวาดแผนภาพคิดตามนะคะเท่ากับ A prime ข้อ 3 A ลบเซตว่างเอาเซต A ไม่เอาเซตว่างก็เท่ากับเซต A ข้อ 2 เอาเซตว่างไม่เอาเซต A เอาเซตว่างไม่เอาเซต A ก็คือ เท่ากับเซตว่างข้อ 4 A เป็นสับเซตของ B แล้ว A ลบ B เท่ากับเซตว่างนักเรียนคิดตามนะคะ A เป็นสับเซตของ B แสดงว่าวง A อยู่ในวง B วง A อยู่ในวง B เอาวง A แต่ไม่เอาวง B เป็นไปได้ไหมคะเอาวง A แต่ไม่เอาวง B ทั้งๆที่ A อยู่ใน B ก็ไม่ได้ดังนั้น A ลบ B คือเซตว่างนะคะถ้า A เป็นสับเซตของ B ข้อ 5 A ลบเอกภพสัมพัทธ์ A ลบ U เอาเซต A แต่ไม่เอาเซต U เซต U คือเอกภพสัมพัทธ์คือทั้งกรอบสี่เหลี่ยม อยู่ดีๆจะบอกว่าเอา A แต่ไม่เอาเอกภพสัมพัทธ์เป็นไปได้ไหม ไม่ได้นะคะดังนั้นก็เท่ากับเซตว่างแต่ถ้าเป็น U ลบ A ในกรอบเอากรอบสี่เหลี่ยมแต่ไม่เอา A นะคะดังนั้นจะได้ A prime ข้อ 6นะคะโดยทั่วไป A ลบ B ไม่เท่ากับ B ลบ A นะคะ A ลบ B คือเอา A ไม่เอา B แต่ B ลบ A คือเอา B ไม่เอา A ดังนั้นมันไม่เท่ากันนะคะข้อ 7 นะคะ A ลบ B ลบ C ก็ไม่เท่ากับ A ลบของ B ลบ C A ลบ B ลบ C นะคะ A เอา A ลบ B แต่ไม่เอา C แต่อันนี้เอา A แต่ไม่เอา B ลบ C นะคะเป็นไปไม่ได้นะคะไม่เท่ากัน ข้อ 8 A ลบ B เท่ากับ A intersect B prime อันนี้สูตรนะคะ ต่อมา A ลบกับ B union C นะคะ เท่ากับ A ลบ B กระจายเข้าไปนะคะ เท่ากับ A ลบ B intersect กับ A ลบ C นะคะ ต่อมา A ลบ B นะคะเอา union นะคะ อันแรก union A ลบ B นะคะ อันนี้เป็น intersect ต้องกลับหัวเป็น union ค่ะ intersect กับ A ลบ C ถ้ากระจายข้างหน้า เครื่องหมายจะสลับกันนะคะ จาก union เป็น intersect จาก intersect เป็น union แต่ถ้ากระจายเข้ามาจากข้างหลัง A ลบ C union B ลบ C เครื่องหมายจะไม่เปลี่ยนนะคะ A ลบ C intersect กับ B ลบ C กระจายข้างหน้า กระจายข้างหน้า A ลบ กระจายข้างหน้า เครื่องหมายเปลี่ยน แต่ถ้ากระจายตัวลบข้างหลังนะคะกระจายข้างหลัง เครื่องหมายไม่เปลี่ยนนะคะ ลองไปทบทวนแล้วก็จำสมบัตินะคะจบเรื่องเซตนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะขึ้นบทที่ 2 เรื่องตรรกศาสตร์นะ